สุดหล่อน้องพีเจ ลูกชายจุ๋ย-พุฒใส่ชุดผีน้อยต้อนรับวันฮาโลวีน สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มพุฒพุทธิชัยกับภรรยาคนสวยจุ๋ยวรัทยา และลูกชายน้องพีเจ เที่ยวกันอย่างแฮปปี้เลยทีเดียวค่ะ ที่ตอนนี้กำลังเที่ยวอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทริปนี้จุ๋ยก็เก็บภาพมาฝากแฟนคลับที่ไทยอย่างรัวๆเลยค่ะ น้องพีเจดูตื่นตาตื่นใจมากๆ แล้วอีกไม่กี่วันก็ถึงวันฮาโลวีนแล้ว งานนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เลยจับลูกชายแต่งชุดจัดเต็มต้อนรับ โดยน้องพีเจมาในชุดผีน้อยสุดน่ารัก ที่ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรัก เป็นผีน้อยที่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ กลัวไม่ลงเลย โอ้ยเจอช็อตนี้เข้าไปใจแทบละลายเลย หนุ่มน้อยส่งยิ้มหวานละมุนสุดๆ แถมภาพเซตนี้ก็ยังส่งตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ แก้มฟูผิวขาวๆปากนิดจมูกหน่อย หล่อน่ารักไม่ไหวแล้วลูก ยิงภาพสุดท้ายอย่างกับโอปป้าเกาหลีเลย น้องพีเจ